ท่านผู้ชมเคยได้ยินยี่ห้อชาร์ปใช่ไหมไม่ใช่เหล็กขูดชาร์ปแต่เป็นหม้อหุงข้าวชาร์ปทีวีชาร์ปแอร์ชาร์ปชาร์ปตัดสินใจฮะไม่ไปต่อกับโรงงานผลิตจอทีวีและนั่นหมายความว่าสิ้นสุดยุคจอทีวีขนาดใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นกันแล้วครับ บริษัทชาร์ปนะฮะ SHARP เป็นแบรนด์ในระดับตำนานมากซึ่งเป็นแบรนด์ตั้งแต่สมัย Baby Boomer มา Gen X Gen Y ก็พอได้เห็นนะฮะ Gen Z อาจจะไม่คุ้นๆเท่าไหร่นะครับชาร์ปเนี่ยนะครับได้ประกาศแผนในการยุติธุรกิจในการผลิตจอภาพโทรทัศน์ในระบบที่เรียกกันว่า LCD ท่านผู้ชมคงรู้จักกันใช่ไหมฮะปัจจุบันเนี่ยนะครับจอทีวีที่เป็นแบบขนาดใหญ่ๆโตๆและเป็นระบบโทรทัศน์ที่เรียกกันว่า Intelligent หรือว่า Smart TV เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีหน้าจอบางสนิทมีมุมมองอะไรที่แบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นเรียกว่าจอระบบ OLED OLED นะครับแต่ที่นี่ชาร์ปเนี่ยเขาเป็นผู้นำในการผลิตจอโทรทัศน์แบบ LCD เนี่ยมาเป็นเวลานานมากโดยมีโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเขาเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่เมืองซาไกโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องประกาศเรื่องนี้ชัดเจนครับว่าเขาไม่ไปต่อละบริษัทที่มีชื่อว่า Sakai Display Product หรือว่า SDP ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของชาร์ปเนี่ยนะครับจะหยุดรายการผลิตของจอโทรทัศน์ด้วยเทคโนโลยี LCD ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีโบราณเลยนะฮะ และจะไม่ทำอีกต่อไป เพราะฉะนั้นการยุติอย่างนี้เนี่ยนะครับ ทำให้โทรทัศน์ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของจอขนาดใหญ่จากนี้ไปจะไม่มีอีกต่อไปแล้วครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะที่ว่าชาร์ปตัดสินใจยุติครั้งนี้เลยเนี่ยนะฮะคือสาเหตุจอภาพโทรทัศน์ระบบ LCD เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งมันเป็นเทคโนโลยีเก่าและโบราณแล้วนะซึ่งในยุคสมัยใหม่นั้นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ไม่นิยมผลิตกันแล้วและเลิกผลิตไปแล้วอันนี้คือในแง่ของตัวเทคโนโลยีซึ่งมันโบราณแล้วครับปัจจัยที่2ที่ผ่านมาก็คือว่าเทคโนโลยีของจอสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นคือ OLED OLED นั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างมากๆและเป็นจอเทคโนโลยีที่สามารถนำไปผลิตอันนี้ในแง่ของการผลิตนะฮะทั้งจอโทรทัศน์จอสมาร์ทโฟนจอเซ็นเซอร์หรือว่าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆที่จำเป็นต้องใช้จอภาพขนาดเล็กๆจนถึงขนาดใหญ่ OLED นั้นมีความคล่องตัวและเทคโนโลยีระยะยาวแล้วดีกว่านะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมฮะคือเวลาธุรกิจมันไปต่อไม่ได้คืออะไรฮะกำไรไม่มี กินทุนรายได้สุดนั่นก็มาจากเรื่องของการแข่งขันของธุรกิจโทรทัศน์ของแบรนด์จากประเทศจีนและเกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีใต้ก็คือยี่ห้ออะไรครับไม่ว่าจะเป็นทั้งซัมซุงไม่ว่าจะเป็นทั้ง LG ส่วนที่เป็นของจีนยี่ห้ออะไรฮะ TLC อย่างนี้เป็นต้นนะฮะทำให้สงครามการแข่งขันของจอโทรทัศน์เนี่ยนะครับมันรุนแรงมากจนกระทั่งชาร์ปมีความรู้สึกว่า นอกเหนือจากการประกอบชิ้นส่วนหรือผลิตทั้งทีวีแบบเต็มๆเลยนี่นะครับคงไปต่อได้ยากลำบากจริงๆนะฮะดังนั้นแล้วบริษัท SDP ซึ่งอยู่ในเครือของชาร์ปเนี่ยก็ตั้งมาไม่น้อยนะครับอายุตั้ง15ปีเนี่ยและเงินลงทุนเข้าใส่ไปตั้ง 99,900 ล้านบาทในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ถึงจุดที่ต้องหยุดและไม่ไปต่ออันนี้คือในแง่ของผลิตภัณฑ์และการแข่งขันที่นี่ในแง่ผลการดำเนินงานเนี่ยต้องยอมรับครับว่าบริษัทแห่งนี้ก็มีผลประกอบการที่ย่ำแย่เหมือนกันนะครับเป็นอย่างนี้ฮะ คือผลประกอบการในช่วงประมาณปี 2012 ถึง 2016 เนี่ยนะฮะมีผลประกอบการที่ย่ำแย่ในสิ้นสุดปีงบประมาณเนี่ยค่อนข้างสาหัสเลยคือมีผลการขาดทุนในธุรกิจผลิตจอ LCD ถึง 44,000 กว่าล้านบาทและเป็นการขาดทุนสะสมที่สูงจริงๆนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ทางด้านของบริษัทชาร์ปนั้นตัดสินใจเลิกเลยครับไม่ผลิตอีกต่อไปสำหรับจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ๆโตๆที่เป็นเทคโนโลยีโบราณที่เรียกกันว่า LCD อีกแล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นธุรกิจยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นมีการปรับเปลี่ยนตัวเองสูงอย่างมากๆนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการไม่สามารถสู้เรื่องต้นทุนได้การไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่มีอยู่เดิมได้การที่แบบว่าตอนนี้หาคู่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาในเทคโนโลยีสมัยใหม่กับชิ้นส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าของญี่ปุ่นนั้นดูเหมือนจะเป็นคำถามใหญ่ๆโตๆอย่างมากๆเลยนะครับว่าทำไมจึงเกิดการพัฒนาที่ ค่อนข้างจะช้าเทคโนโลยีตัวใหม่ๆมีไหมอะไรต่างๆนะครับรวมถึงแน่นอนครับต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นบริษัทจดทะเบียนหรือว่าบริษัทสินค้าแบรนด์ดังๆของญี่ปุ่นเนี่ยหลากหลายยี่ห้อมีปัญหาเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นเรื่องของโครงสร้างทางบัญชีเรื่องของโครงสร้างผลประกอบการอันนี้ก็ถือเป็น question mark ใหญ่ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ good governance หรือธรรมาภิบาลของบริษัทญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับ